รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการล่ามภาษามือ บริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
สุขใจไปด้วยกัน Happy together สุขใจไปด้วยกัน
สิ่งที่ EDEAF สอนเนี่ยมันเป็นวิชาที่เหมือนได้ลงมือปฏิบัติจริง เอาไปใช้ได้จริง เราได้สร้างความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ self confidence ให้เกิดขึ้นในน้องหูด้วย
ข้อความจิตอาสาสร้างความเท่าเทียม EDEAF
สวัสดีค่ะ คนหูหนวกนะคะ จะมีทางเลือกในเรื่องของการศึกษาและการประกอบอาชีพไม่มากนัก บางครั้งวิชาที่เรียนก็เป็นวิชาพื้นฐานเกินไปค่ะ จนนักเรียนเนี่ยไม่สามารถนำไปต่อยอดวิชาชีพที่หลากหลายได้ วันนี้ค่ะมีกลุ่มที่รวมตัวกันแบบจิตอาสา เพื่อช่วยเยาวชนคนหูหนวก ได้มีอาชีพที่เข้ากับยุคสมัย และก็เป็นทางเลือกให้กับชีวิตที่หลากหลายมากขึ้น นั่นก็คือกลุ่ม EDEAF ค่ะ
ภาพกิจกรรมต่างๆของ EDEAF ภาพกิจกรรมต่างๆของ EDEAF
ตอนนี้นะคะทันก็นั่งอยู่กับคุณปิ่น Project Leader นะคะของกลุ่ม EDEAF เรียบร้อยแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ก็ปิ่นปิตินันปัญญาศิวินิตค่ะ ก็เข้ามาจอย EDEAF ตั้งแต่ซีซั่น3ค่ะ ตอนซีซั่น3เนี่ยเริ่มต้นด้วยการเป็น team member ของทีม Learning and Development นะคะ
ค่ะ
แล้วพอซีซั่น4กับซีซั่น5เนี่ยก็เป็น Project Leader ค่ะ แล้วก็ตอนนี้
ค่ะ
EDEAF เดินทางมาถึงซีซั่น6แล้วก็มาเป็นเหมือนที่ปรึกษาอีกทีหนึ่งค่ะ
ข้อความตัวอักษรปิตินันท์ปัญญาศรีวินิตวงเล็บปิ่น Project Leader กลุ่ม EDEAF
อยากให้คุณปิ่นเล่าถึงที่มาของ EDEAF นิดนึง เพราะว่าบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่า EDEAF มันย่อมาจากอะไร หรือว่ามีจุดประสงค์มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร
ค่ะ ก็ EDEAF ย่อมาจาก Education for the Deaf นะคะ เป็นเหมือนการศึกษาสำหรับคนหูหนวกนะคะ ตอนเริ่มที่มาเนี่ย เริ่มมาตั้งแต่ตอนประมาณปี 2019 ช่วงโควิดเนาะ
ค่ะ
เกิดจากการที่พี่นัทที่เป็นผู้ก่อตั้งอะค่ะ กับพี่แหววที่เป็นผู้ก่อตั้งอีกคนนึงเนี่ย คือเหมือนเขาจัดทำค่ายเพื่อ inspire น้องหูหนวก แล้วก็ให้คนหูดีเนี่ยมาเป็นเหมือน staff ในค่ายแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งค่ายเนี้ยมันเกิดจากการที่ทางโครงการแลกเปลี่ยนของสถานทูตสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่ะ มีการส่งเด็กหูหนวกไปแลกเปลี่ยนเป็นครั้งแรก เราก็เลยอยากให้น้องหูหนวกเนี่ยกลับมาเพื่อที่จะถ่ายทอดสิ่งที่เขาได้ไปอเมริกามาแบบนี้ค่ะ เลยเกิดเป็นค่ายในตอนนั้น แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยพี่แหววกับพี่นัทก็เลย ริเริ่มดำเนินโครงการ EDEAF มาเพื่อให้เหมือนโครงการมันต่อเนื่องมากขึ้นแล้วก็เกิด Impact ในระยะยาวค่ะ
ค่ะหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าโครงการที่ทาง EDEAF ทำเนี่ยเป็นโครงการในรูปแบบไหนมียังไงบ้างแล้วมันช่วยพัฒนาทักษะหรือว่าให้โอกาสน้องๆหูหนวกยังไงบ้าง
ค่ะก็รูปแบบของโครงการของ EDEAF อะนะคะเราเป็นโครงการอาสาสมัคร 100% เลยตัวปิ่นก็เป็นอาสาสมัครเหมือนกันค่ะก็เราจะจัดกิจกรรมเป็น
อืม ค่ะ
season นะคะ
อืม
season หนึ่งเนี่ยก็จะประมาณ10 สัปดาห์
ค่ะ
หรือว่าประมาณ เรียกง่ายๆตั้งแต่เตรียมงานจนถึง implement เนี่ยค่ะก็ประมาณปีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นการรับสมัครทีมงาน
อืม ค่ะ
core team นะคะที่เป็นทีมอาสาสมัครแล้วก็รับสมัครครูอาสาเพื่อมาสอนในวิชาที่น้องๆหูหนวกเนี่ยสนใจค่ะ
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ละครั้งที่มีการจัดสอนหรือว่ามีจัดกิจกรรมเนี่ยส่วนใหญ่วิชาเลือกที่เลือกสอนให้กับน้องๆหูหนวกที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเนี่ยเป็นรูปแบบไหนหรือว่าเป็นวิชาเป็นลักษณะกิจกรรมยังไงบ้าง
ค่ะก็ วิชาที่เราเลือกสอนใน EDEAF แต่ละซีซั่นเนี่ยมันเกิดมาจากที่เราเข้าไป survey สำรวจความต้องการของน้องหูก่อนว่าน้องหูเนี่ยเขาอยากเรียนวิชาอะไรวิชานอกห้องเรียนที่เขาสนใจแบบเนี้ยค่ะซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็มีทั้งวิชา
ค่ะ อืม
ถ่ายภาพนะคะตัดต่อวิดีโอทำอาหาร
ค่ะ
ทำเครื่องดื่มการเต้นและการแสดงแล้วก็มีวิชา graphic design วิชาศิลปะด้วยค่ะซึ่งเหล่านี้เนี่ยก็เป็นวิชาที่น้องหูเขาลงมาแล้วว่าเขาสนใจเรียนวิชานอกห้องเรียนแบบนี้
อื ม ค่ะแล้วช่วงเริ่มแรกที่เริ่มทำกิจกรรมเนี้ยมันมีอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนอะคะช่วงเริ่มต้น
ค่ะก็อย่างตอนเริ่มต้นอย่างนี้ใช่ไหมคะคืออย่างพี่นัทกับพี่แหววที่เป็น founder เนี่ยค่ะเขาก็เจออุปสรรคแล้วก็ทีมงานตอนซีซั่นหนึ่งก็เจออุปสรรคว่าเหมือนเราเป็นโครงการแรกๆที่ทำกิจกรรมแบบนี้กับคนหูหนวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็มีเกิดเหมือน เป็นข้อสงสัยมีข้อคำถามมาทั้งจากทางโรงเรียนแล้วก็ผู้ปกครองว่า จะทำได้หรอคนหูดีกับคนหูหนวกจะสื่อสารกันได้หรอเขาคนหูดีไม่ได้ภาษามือจะทำกิจกรรมได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งพอเราทำมาเรื่อยๆเนี่ยเราก็ได้พิสูจตรงนี้ว่าจริงๆแล้วภาษามือเนี่ยรู้แค่เบสิกแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
เราจะสามารถหาวิธีในการสื่อสารกับคนหูหนวกได้ไม่ว่าจะเป็นการเขียนหรือว่าการใช้ภาษากายอย่างอื่นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งอันเนี้ยมันก็เกิดควบคู่ไปกันกับการค่อยๆเรียนภาษามือไปเรื่อยๆระหว่าง process ของการเข้ามาทำกิจกรรมร่วมกันแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ แล้วคุณปิ่นคิดว่าวิชาทางเลือกเนี่ยมันมีความสำคัญกับน้องๆหูมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้าง
ค่ะอย่างวิชาทางเลือกที่กล่าวไป ยกตัวอย่างเมื่อกี้นะคะปิ่นคิดว่าคือสิ่งที่ EDEAF สอนเนี่ยมันเป็น วิชาที่เหมือนได้ลงมือปฏิบัติจริงแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงนะคะค่ะอย่างทำอาหารอย่างเงี้ยน้องก็สามารถทำให้ที่บ้านทานหรือว่าเอาไปต่อยอดทำขายได้หรืออย่างเช่นวิชาถ่ายภาพอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
น้องก็สามารถถ่ายภาพเก็บไว้เป็น port เพื่อในอนาคตเนี่ยสามารถพัฒนาฝีมือแล้วก็ไปรับงานได้คือมันเป็นการเรียนการสอนนอกห้องเรียนที่ มีทั้งสอนทางทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติมันเลยทำให้เกิดเหมือนการบูรณาการเอาไปใช้ได้จริงด้วยค่ะ
อืม ค่ะอยากให้คุณปิ่นช่วยเล่าถึงเหตุการณ์หรือว่าจากประสบการณ์ที่ได้เจอน้องๆหูแล้วเขาได้มาร่วมทำกิจกรรมอะค่ะความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้างหรือว่าเขาได้รับความรู้ไปแล้วความรู้สึกความสุขจากการที่เขาได้ออกมาทำกิจกรรมร่วมกับคนทั่วๆไปเป็นยังไงบ้าง
ซึ่งตัว ทางน้องหูเนี่ย ก็หลังจากที่ได้เรียนมาแล้วอะค่ะเราก็จะเห็นพัฒนาการในการเรียนรู้ของเขาเนาะ
ค่ะ
แล้วก็พอ จบ season เนี่ยค่ะท้าย season เราจะมีกิจกรรมคือ showcase
อ
คือเป็นืการให้น้องหูหนวกแล้วก็ครูอาสาเนี่ยไปโชว์ผลงานที่เขาเรียนมาตลอด
ม ค่ะ
season เนี่ยให้กับคนภายนอกได้เห็น
อืม
ก็เราได้เห็นว่าเฮ้ยตอนที่เขาแชร์ผลงานเหมือนได้แสดงให้คนภายนอกเห็นเนี่ยเราเห็นความตื่นเต้นความประทับใจในตัวเองมันออกมาจากแววตาเขาอะค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วเราในฐานะทีมงานที่จัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นความสุข ของทั้งคนจัดแล้วก็ของทั้งครูอาสาทีมงานแล้วก็น้องหูด้วยที่
อืม
เราได้มาสร้าง awareness เกี่ยวกับคนหูหนวกให้คนหูดีในสังคมอะรู้มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้สร้างความมั่นใจในตัวเองอะค่ะ self confidence self esteem ให้เกิดขึ้นในน้องหูด้วยซึ่งคิดว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นเหมือนความสุขเป็นสิ่งที่น้องหูได้รับด้วยตลอด
ค่ะ ได้ ค่ะ
การทำกิจกรรมกับ EDEAF ค่ะ
อืม จากที่คุณปิ่นเล่ามาว่า EDEAF เนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของจิตอาสาหลากหลายที่มาเลยส่วนใหญ่เขามาจากที่ไหนยังไงบ้างอะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยก็จริงๆมาจากหลากหลายสาขาอาชีพเลยค่ะก็อย่างครูอาสาที่มีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านอย่างนี้ใช่ไหมคะก็มีทั้ง
<chuckles>
ที่เป็นเชฟมาเลยเป็นช่างภาพแบบช่างภาพอาชีพเลยหรือว่าเป็น
อืม ค่ะ
มือตัดต่อ graphic design ที่เป็นอาชีพเลยหรือว่าแม้แต่ core team เองอย่างเงี้ยค่ะก็มาจากหลากหลายเช่นมาจากทาง บัญชีจิตวิทยาหลักวิศวกรรมคือเรียกได้ว่าหลากหลายมากๆแล้วก็เหมือนเราก็เป็นแบบเลยเกิดเป็น
อื ม ค่ะ
community ที่มีความหลากหลายมาอยู่ใน EDEAF อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งอันนี้ปิ่นคิดว่ามันดีมากเลยที่เราได้มาแลกเปลี่ยนกัน
ค่ะจากที่คุยกับทางคุณปิ่นนะคะว่ากลุ่ม EDEAF เนี่ยเป็นการรวมกลุ่มของจิตอาสาที่มาจากหลากหลายอาชีพเลยค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปพูดคุยกับตัวแทนครูจิตอาสากันค่ะ
กราฟิกโลโก้รายการ
สุขใจไปด้วยกัน
โลโก้รายการสุขใจไปด้วยกัน กลุ่ม EDEAF รวมกลุ่มทำกิจกรรม กิจกรรมถ่ายภาพด้วยโทรศัพท์มือถือ การปรับแต่งภาพ กิจกรรมทำอาหาร
ตอนนี้นะคะทันก็นั่งอยู่กับพี่นกค่ะ ครูนะคะ จิตอาสาของ EDEAF นั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อช่วงที่แล้วเนี่ยเราพูดคุยกับทางคุณปิ่นไปว่ากลุ่มคุณครูที่มาเป็นจิตอาสาเนี่ยส่วนใหญ่มาจากหลากหลายอาชีพเลย ตอนนี้พี่นกทำอะไรอยู่บ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้เป็นฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะกลุ่มสินค้าสุขภาพและก็ความงามค่ะ
อืม ค่ะ แล้วทำไมพี่นกถึงตัดสินใจมาเป็นครูจิตอาสาของโครงการ EDEAF อะคะ
อ๋อมันเป็นความฝันตอนเป็นวัยรุ่นน่ะค่ะที่อยากทำงานทางด้านจิตอาสาแต่ไม่มีโอกาสได้ทำอะค่ะ
โอ้ ค่ะ อืม
พอถึงจุดจุดหนึ่งเราทำงานไปแล้วเรารู้สึกว่ามีความพร้อมเราก็เลยอยากจะกลับเข้ามา
ค่ะ
ทำตามความฝันในวัยเด็กของเราอะค่ะ
แล้วที่มารู้จักกับโครงการของ EDEAF Thailand ได้ไงอะคะ
ค่ะก็ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า ต้องเริ่มทำแล้วเราอยากทำจริงๆก็เลยแบบว่า
อืม
search ทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็เจอ ผ่านทางเฟซบุ๊กของ EdDev ว่ากำลังรับครูอาสาอยู่
ค่ะ อืม
เราก็เลยดูว่าเอ๊ะมีวิชาไหนที่เราสามารถสอนได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าอะ Cooking นี่แหละที่เราสอนได้ <chuckles> ก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงานกับ EdDev ค่ะ
ค่ะแล้วพี่นกเองคิดว่าการฝึกอาชีพในด้านของการทำอาหารนะคะสำคัญกับน้องๆหูหนวกยังไงบ้าง
ค่อนข้างสำคัญค่ะเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันในเรื่องของสายอาชีพของเขาด้วยเพราะว่าในแง่ของการศึกษาอะค่ะสำหรับน้องหูอะค่ะในขั้นอุดมศึกษาเนี่ยอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่น้องๆก็มักจะเลือกในสายอาชีพซึ่งตรงเนี้ย
อืม ค่ะ อืม
ก็น่าจะเป็นเหมือนแรงบันดาลใจหรือให้เขาค้นพบในเรื่องของความชอบทางด้านอาชีพของเขากับอีกส่วนหนึ่งก็คือ เนื่องจากว่าคนสอนน่ะค่ะเป็นคนหูดีเราได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการเหมือนกับได้ฝึกการเข้าสังคมด้วย
ค่ะ อืม
ค่ะ
แล้วจากการที่พี่นกได้แบบเข้ามาสอนน่ะค่ะพี่นกเห็นพัฒนาการของน้องๆเด็กหูหนวกเนี่ยได้มีโอกาสเอาไปต่อยอดยังไงบ้างหลังจากที่เรียนไป
ค่ะ ก็มีพัฒนาการขึ้นคือนอกจากเขามีความรู้สึกว่าความมั่นใจของเขาอะค่ะ
อืม
เดิมทีเนี่ยเขาก็จะจับกลุ่มอยู่กับน้องหูด้วยกัน
ค่ะ
คือความชอบเนี่ยถึงแม้จะชอบการทำอาหารแต่ก็จะอยู่ในกลุ่มของตัวเอง
อืม
พอเขาได้เปิดโลกมาเจอกับ สังคมที่มีความหลากหลายมากขึ้นก็ทำให้เขามีความมั่นใจในการที่จะเข้าสู่อาชีพนี้มากขึ้นน่ะค่ะ
ค่ะแล้วพี่นกสอนมากี่ season แล้วสอนมากี่คลาสแล้วคะ <chuckles>
ซีซันนี้เป็นซีซันที่2ค่ะ ก็แต่ละครั้งก็จะมี concept ในการสอนที่ไม่เหมือนกันอย่างครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
ซีซันที่แล้วมีทั้งหมดประมาณ 9 คลาสค่ะ
ค่ะ
ก็มีสอน 9 ครั้ง ส่วนครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการเหมือนกับเป็นกึ่งเวิร์กช็อปมากกว่า
ค่ะแล้วหลังจากที่สอนมาหลายๆคลาสหลายๆห้องเรียนเนี่ยอยากทราบว่าผลตอบรับของน้องๆหูหนวกเป็นยังไงบ้าง
จบด้วยรอยยิ้มทุกครั้งค่ะ
<chuckles> มีแบบว่าหลังไมค์ทักหาพี่นกพี่นกค่ะอยากเรียนเพิ่มเติมอะไรอย่างงี้มีไหมคะ
มีค่ะ มีค่ะ ก็จะมีน้องบางทีแบบว่าเขาเหมือนกับตอนที่เขาเรียนน่ะค่ะแล้วเราหลายๆคลาสบางทีเขาลืมสูตรเขาก็จะ
อืม ค่ะ
ทักมาถามครูอันนี้ใส่อะไรยี่ห้ออะไรเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> ค่ะ อืมแสดงว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้จบแค่การที่เรียนรู้ในห้องเรียนแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถปรึกษาหรือว่าสามารถถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ตลอดถูกต้องไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มีตอนนี้ก็ยังมีอยู่LINE กลุ่มที่เป็นนักเรียนของซีซันที่แล้วก็ยังมีพูดคุยกันอยู่ต่อเนื่องอะค่ะ
อ๋อค่ะ พี่นกค่ะคิดว่าน้องๆที่เข้ามาฝึกแล้วก็ได้วิชาชีพในเรื่องของการทำอาหารไปเนี่ยนอกจากนี้เขาได้ทักษะอื่นๆอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะ
ค่ะ โอ้น่าจะได้อย่างอื่นเพิ่มไปเยอะเลยค่ะ อย่างแรกก็คือการเข้าสังคมเนาะที่นอกเหนือจากสังคมน้องหูด้วยกัน
อืม ค่ะ
ก็เป็นสังคมที่ในอนาคตเมื่อเขาก้าวเข้าสู่การวิชาชีพจริงๆอะค่ะเขาจะต้องอยู่ในสังคมเนี้ยค่ะแล้วก็ในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็เรียนรู้พฤติกรรมของทั้งคนที่หลากหลายขึ้นน่ะค่ะทั้งคนหูดีแล้วก็น้องหูเองค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของคนสอนก็ได้ประสบการณ์เช่นกันค่ะ
<chuckles> แต่ได้รอยยิ้มทั้งสองฝ่าย
ใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลักสูตรที่ EDEAF นำมาสอนก็มีทั้งวิชางานประดิษฐ์เบื้องต้น วิชาวิดีโอและ YouTube วิชาเต้นและการแสดง วิชาถ่ายภาพ วิชาทำอาหาร แต่ละวิชาน่าเรียนทั้งนั้นเลยค่ะ สามารถไปดูรายละเอียดและสมัครได้ที่เว็บไซต์และ Facebook ของ EDEAF ได้เลยค่ะ กลุ่ม EDEAF นะคะ เมื่อก่อนก็เข้าไปที่โรงเรียนโสตศึกษาทุ่งมหาเมฆค่ะ เข้าไปช่วยสอนนักเรียนในเรื่องของทักษะอาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหาร การถ่ายรูป การตัดต่อ โดยจะแบ่งเป็นกลุ่มๆนะคะ ซึ่งใครที่อยากจะเรียนหรือสนใจอยากจะฝึกทักษะต่างๆ หรือแม้แต่การตัดต่อ ก็สามารถเข้ามาสมัครได้ค่ะ ข้อความตัวอักษรสนใจเรียนหลักสูตรอะไรของ EDEAF สนใจเรียนเกี่ยวกับการตัดต่อค่ะ เพื่อที่ว่าในอนาคตจะได้เอาไปทำเป็นอาชีพได้ค่ะ แล้วก็สนใจด้านการถ่ายรูปค่ะ ว่าจะต้องทำยังไงถึงจะถ่ายรูปออกมาสวยค่ะ ที่มาเรียนกับกลุ่ม EDEAF นะคะ เขาก็สอนขั้นตอนกระบวนการต่างๆ เริ่มตั้งแต่เรื่องของการจัดมุม แผนตารางต่างๆ เริ่มแรกดิฉันไม่เคยรู้เลยค่ะ พอกลุ่ม EDEAF เข้ามาสอน ก็รู้สึกว่ามันง่ายมากเลยค่ะ ทั้งการจัดแสง จัดตำแหน่งต่างๆ การถ่ายรูปภูเขา ถ่ายภาพฉากหลัง การจัดวางตำแหน่งต่างๆ การจัดองค์ประกอบของสียังไงให้สวยงาม ดิฉันรู้สึกว่ามันง่ายมากเลยค่ะ รู้สึกว่ามีประโยชน์มากสำหรับคนหูหนวกค่ะ ในการตัดต่อวิดีโอนะคะ บางทีก็มีปัญหาไม่เข้าใจบ้างค่ะ คนหูดีก็จะเข้ามาช่วยสอน ช่วยแก้ไข ให้คำแนะนำ แล้วก็ช่วยปรับค่ะ ทำให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ข้อความตัวอักษร นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์อย่างไร ดิฉันนะคะ ชอบการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ชอบการท่องเที่ยวค่ะ ไปทะเล ไปภูเขา ไปคาเฟ่ ไปดูงานศิลปะ ก็จะไปกับแฟน2คนนะคะ แล้วก็จะถ่ายคลิป แล้วก็ตัดต่อ ทำเป็นการแนะนำสถานที่ต่างๆด้วยภาษามือค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีไหมคะ วันนี้จะมาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว เพราะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์ แล้วก็มีความรู้มากๆค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าการทำแบบนี้มันสนุกมากๆเลย ได้เผยแพร่ทาง Facebook IG แล้วก็ TikTok ทำให้คนหูหนวกเนี่ยเข้ามาดูเกิดความสนใจ แล้วก็อยากไปท่องเที่ยวตามค่ะ ข้อความตัวอักษร คิดว่าสื่อโซเชียลมีประโยชน์สำหรับคนพิการมากน้อยแค่ไหน ก็คิดว่าเทคโนโลยีอย่าง Facebook นะคะ ได้มีการใช้ภาษามือในการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆ อย่างเป็นขั้นเป็นตอน เป็นการให้ความรู้กับคนหูหนวก ทำให้เข้าใจได้อย่างง่ายดายค่ะ สื่อโซเชียลที่เป็นวิดีโอบางทีก็ไม่มีล่ามภาษามือ เวลาคนหูหนวกดูก็จะไม่เข้าใจค่ะ ซึ่งการรับรู้ข่าวสารของคนหูหนวกต่างกับคนปกติ ถ้าใช้เทคโนโลยีอย่างถูกต้องจะทำให้การรับรู้ของคนหูหนวกเท่าเทียมกับคนปกติค่ะ ข้อความตัวอักษร การรับรู้ข่าวสารของคนหูหนวกต่างกับคนปกติ ถ้าใช้เทคโนโลยีได้ถูกต้องจะทำให้การรับรู้ของคนหูหนวกเท่าเทียมกับคนปกติ กลุ่ม EDEAF สอนทำอาหาร สอนถ่ายภาพ โลโก้รายการสุขใจไปด้วยกัน โลโก้รายการสุขใจไปด้วยกัน ผู้หญิงสองคนร่อนแป้ง ผสมแป้ง ผู้ชายบอกผู้หญิงให้ใส่ส่วนผสมลงในชามผสมอาหาร
ตอนนี้นะคะทันก็นั่งอยู่กับคุณครูตูนค่ะ ซึ่งเป็นคุณครูจิตอาสาอีกหนึ่งท่านนะคะ ซึ่งเป็นผู้พิการทางการได้ยินค่ะ และวันนี้นะคะเขามาพร้อมกับพี่กิฟต์ค่ะล่ามภาษามือค่ะ พี่ตูนค่ะทันอยากถามพี่ตูนว่าพี่ตูนมาสอนที่นี่กี่ครั้งแล้วมาสอนได้ยังไงบ้างคะ
สอนมาทั้งหมด 4 คลาสแล้วครับ คลาสแรกเป็นวิชาถ่ายภาพจากโทรศัพท์มือถือ 2 ก็คือสอนวิชาเกี่ยวกับการแสดงและการเต้น 3 ก็สอนวิชาเกี่ยวกับวาดภาพตามจินตนาการ 4 นะครับ ก็สอนวิชา การทำอาหารครับ
ค่ะแล้วทำไมพี่ตูนถึงมาเข้าร่วมเป็นคุณครูอาสากับโครงการของ EDEAF ค่ะ
ผม ก็อยากช่วยคนหูหนวก และคนหูดีนะครับ ในการสื่อสารภาษามือระหว่างกันนะครับ ทั้งการสื่อสารภาษามือไทยและภาษามือสากล ช่วยให้การสื่อสารเข้าใจกันและง่ายขึ้นครับ ทำแล้วเราก็มีความสุขนะครับ
แล้วตอนนี้ทางพี่ตูนเนี่ยทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้ผมทำงานเป็นพนักงานหน่วยงานราชการอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรีครับ
แล้วทำไมเราถึงได้มาเข้าร่วมกิจกรรมอะคะทราบข้อมูลของการรับสมัครการเป็นครูจิตอาสาจากที่ไหนอะคะพี่ตูน
เมื่อก่อนผมเป็นครูจิตอาสาอยู่ที่โรงเรียนดอนบอสโก ซึ่งที่โรงเรียนดอนบอสโกครับ ก็จะมีครูจิตอาสาจากหน่วยงานข้างนอกเข้ามาช่วยสอนในเรื่องการ ตัดต่อ และถ่ายภาพ ซึ่งผมสนใจตรงนี้อยู่แล้ว เขาก็เลยชวนให้ผมมาทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการ ถ่ายภาพ การทำอาหาร ซึ่งกิจกรรมตรงนี้ได้เผยแพร่ทาง Facebook YouTube เป็นการให้ความรู้กับคนพิการ และเป็นการเผยแพร่คนปกติด้วยครับ
อย่างนี้พอพูดถึงสื่อออนไลน์แล้วอะค่ะทางคุณครูพี่ตูนเองได้มีการเอาสื่อออนไลน์มาปรับใช้ในการเรียนการสอนหรือว่าในการใช้ชีวิตของตัวเองยังไงบ้าง
ล่ามแปลคำถามเป็นภาษามือ
ตัวอย่างนะครับ เช่นการถ่ายภาพทำอาหารอย่างนี้ ภาพที่เราถ่ายถ้าเอาไปเผยแพร่ก็สามารถขายได้ ทำเอง ถ่ายภาพเอง เผยแพร่เองผ่านทางสื่อโซเชียลนะครับ
แล้วคุณครูพี่ตูนได้มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียมาปรับใช้ในการสอนน้องๆยังไงบ้างคะ
ล่ามแปลคำถามเป็นภาษามือ
ก็มาปรับใช้ในการสอนพื้นฐาน แล้วก็มาปรับ ใช้ในเรื่องของการทำอาหาร แล้วก็นำความรู้ตรงนี้ไปเผยแพร่ผ่านสื่อโซเชียลครับ แล้วยังสร้างรายได้อีกด้วยครับ
ค่ะแล้วอย่างนี้คุณครูพี่ตูนมีวิธีการเลือกรับสื่อยังไงอะคะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าช่องทางนี้เหมาะสมสำหรับที่น้องๆเนี่ยจะนำข้อมูลไปเผยแพร่หรือว่านำไปต่อยอดในสายวิชาชีพที่เขาต้องการนะคะ
ล่ามแปลคำถามเป็นภาษามือ
สิ่งสำคัญอยู่ที่ตัวเองครับ ต้องรู้จักแยกแยะในเรื่องของการเสพสื่อ ว่าอันไหนสื่อจริง สื่อหลอกลวง เราต้องรู้จักเลือกสำคัญอยู่ที่ตัวเราเองครับ
แล้วอยากให้พี่ตูนเล่าถึงประโยชน์ของโครงการของ EDEAF ค่ะที่จัดขึ้นมาแล้วพี่ตูนได้เป็นคุณครูจิตอาสาส่วนหนึ่งของโครงการดีๆแบบนี้ คิดว่ามันมีประโยชน์หรือต่อยอดกับน้องๆยังไงบ้างคะ
ล่ามแปลคำถามเป็นภาษามือ
ตัวผมครับ รู้สึกว่าโครงการ EDEAF เป็นโครงการที่ดีมากๆครับ เพราะว่าคนหูดีกับคนหูหนวกได้ใช้ภาษามือในการสื่อสารร่วมกัน ทำให้มีความสุขในการทำงาน และอยากให้น้องๆดูผมเป็นตัวอย่าง เพื่อเอาไปพัฒนาตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้า และดีขึ้นไปอีกครับ
ค่ะซึ่งวันนี้คุณครูพี่ตูนก็จะมาสอนทำกิจกรรมก็คือสอนน้องๆทำขนมด้วยท่านขออนุญาตร่วมเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในครั้งนี้ได้ไหมคะ
ล่ามแปลคำถามเป็นภาษามือ
ได้เลยครับ
ทันร่วมทำคุกกี้กับกลุ่ม EDEAF มีพี่ตูนคอยบอกวิธีทำให้กับนักเรียน ทันคนส่วนผสมคุกกี้ในชามผสมอาหาร คุกกี้ในเตาอบสุก และถูกนำออกมาใส่จาน นักเรียนกินคุกกี้
กลุ่ม EDEAF เป็นกลุ่มจิตอาสาที่ทำกิจกรรมเป็นขั้นตอนต่อเนื่องและมีจุดประสงค์ที่ชัดเจนในการช่วยน้องๆหูหนวกได้มีอาชีพและภาคภูมิใจในตัวเองมากขึ้นได้ทำสิ่งดีๆเพื่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันช่วยให้พวกเขาได้พัฒนาชีวิตถือเป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะท่านขอบคุณที่ช่วยทำกิจกรรมดีๆให้กับน้องๆหูหนวกแบบนี้นะคะนอกจากทักษะทางด้านอาชีพที่น้องๆได้เรียนรู้แล้วนะคะการฝึกทักษะเพิ่มศักยภาพของร่างกายก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ช่วยเปิดโอกาสในการเรียนรู้และการเข้าสังคมให้กับน้องๆหูหนวกค่ะแต่อะไรจะเป็นตัวช่วยสำหรับน้องๆนั้นติดตามได้ในรอบรู้ไปด้วยกันค่ะ
อีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่เป็นประโยชน์สำหรับคนพิการทางการได้ยินก็คือ Look and Say ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยให้คนพิการทางการได้ยินได้ฝึกพูดและฝึกออกเสียง เพื่อเพิ่มโอกาสในการเรียนรู้และเข้าสู่สังคม สำหรับ Look and Say จะครอบคลุมหลากหลายทักษะที่จำเป็น ทั้งการรับรู้และแยกแยะเสียง เรียนรู้จังหวะและออกเสียงตาม รวมถึงเรียนรู้การออกเสียงพูด ผู้ปกครองหรือน้องๆที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจ Look and Say ค่ะ
กันอยู่อย่างเข้าใจกันและกัน และเปิดโอกาสให้กับน้องๆ หูหนวก ได้ลองเรียนวิชาชีพที่หลากหลายของกลุ่ม EDEAF นะคะ ถือเป็นการให้โอกาสน้องๆ ค่ะ ได้ใช้ชีวิตร่วมกับคนทุกคนในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วกลับมาสุขใจไปด้วยกันกับธันได้ใหม่วันนี้ สวัสดีค่ะ
สุขใจไปด้วยกัน Happy together สุขใจไปด้วยกัน